ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผม Bird Basic นะฮะ <laughs> จากต้นคลิปนะก็จะเป็นเรื่องของการ เพลงเพลงหนึ่งนะครับที่ สมาชิกลองถามมานะครับถามไถ่มานะครับในเรื่องของลายเบสที่ เป็นเพลงของ ไม่ต้องรู้เราคบกันแบบไหนของพี่วง ETC The Cover นะครับก็คือหนึ่ง เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ก็เลยแนะนำเป็น groove เดียวกันก็คือเป็นโน้ต68นะครับหรือว่าอาจจะเป็น12 8ก็ได้ นะครับ12 8 6 8เนี่ยอาจจะลึกไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียนทฤษฎีนะครับไม่เคยได้เรียนทฤษฎีเงี้ย68เนี่ยมันถ้าเราคิดง่ายๆโดยที่ไม่ต้องอะไรเลยก็คือ จังหวะ3พยางค์1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3อย่างนี้เหมือนเพลง พี่ๆวงแท็กทูเพลงฟ้าคิดอยู่ ว่าต้องทนไว้อย่างเงี้ย จะเป็นทำนองอย่างนี้แต่ว่าอาจจะช้าลงนะครับแค่นั้นเองนะครับ ได้ยินเนาะได้ยินนะ ก็ผมจะทำ backing track เป็น4คอร์ดนะครับอัดไว้นะครับคือเป็นไว้ซ้อมนะครับแต่จุดแรกเลยที่เราควรจะต้องรู้ก็คือ เพลงพวกนี้ อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่า ลีลานิดหน่อยลีลาในการเล่น ประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานนะครับพื้นฐานแล้วก็ลองแกะดูอาจจะใช้ในเรื่องของการไปฝึก เรื่องของเมโลดี้ด้วยนะครับก็คือหนึ่ง เลย ผมแนะนำอาจจะเล่นพวกนี้ถ้าอยากไหลจริงๆอ่ะให้ดูในเรื่องของ โน้ตตัวนั้นเลยคอร์ดตัวนั้นเลยคอร์ด major minor เนี่ยสำคัญนะครับสำหรับผมนะครับก็คือเราจะดูคอร์ดพวกนี้ในเรื่องของการที่จะพุ่งเข้าไปหาคอร์ดต่อไป ให้เดิน C มันเป็น C A minor F G อย่างเงี้ยstandard ฝึกกีตาร์อะไรเงี้ยนะครับคราวนี้ C เนี่ย มันไปหา A นะครับทำนองมันลง ผมจะมองอย่างนี้ทำนองมันลง แล้วก็มา F กำลังจะขึ้น แล้วก็มาที่ G แสดงว่า ทำนองมันกำลังเข้ามานะครับ นะฮะอย่างนี้ก่อนผมจะลองเริ่มต้นตัวแรกก่อนก็คือธรรมดาก่อนนะครับ ลองเล่นนะครับ พอเสร็จปุ๊บการเล่นก็คือง่ายๆ แค่นี้เองนะครับผมบล็อกเข้าไปด้วย คราวนี้การบล็อกอะไม่จำเป็นต้องเป็นบล็อกสายเดียวบล็อกสายเดียวก็เป็นอย่างนี้ ต่อมาเราจะเป็นบล็อกแบบ โน้ตตัวล่าง บล็อกตัวล่างก็คือคิดง่ายๆถ้าเราจับคอร์ด C อยู่ก็คือ สายล่างที่อยู่2เส้น แค่นี้เองคิดง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยทฤษฎีอะไรมากนะครับบางทีก็ทฤษฎีพอรู้แบบเยอะๆไปเนี่ยมันอธิบายยากอ่ะมันอธิบายลึกไปอธิบายง่ายๆเลยดีกว่าเพราะบางทีเขาก็อยากเล่นแค่อยากเล่นเพลงเนี้ยเพลงเดียวเลยก็ได้อยากเล่นเพลงให้เพลงนี้ให้มีความสุขนะครับแค่นั้นเองผมไม่เน้นว่าคุณต้องเป๊ะนะคุณจะต้องเข้าใจในเรื่องของ โน้ต68 compound นะครับ simple double time ของ pound อะไรเงี้ยออกมามัน บางทีมัน ก็เป็นศาสตร์ของอีกแขนงหนึ่งของคนที่เรียนโน้ตเรียนอะไรเหมือนกันแต่บางทีคนเราอยากเล่นแบบ เล่นเบส ด้วยจิตวิญญาณอะ สุดท้ายแล้วมันก็คือการปฏิบัติออกมานี่ครับ พอเราได้แบบ2นะครับ มีการกระตุก คราวนี้เรามองเป็นรูปลายที่เป็นพวกเมโลดี้ ผมจะมองเป็น C ผมจะมองเป็น major กับ minor แค่นั้นนะครับ major ผมก็จะมองเป็นแค่ เหมือนดูคลิปเก่าการไล่สเกลอะไรเงี้ย มองเป็น pentatonic ก็ได้ form major form minor เพราะมันมีแค่ minor ตัวเดียว ผมจะเล่นเริ่มฟอร์มนะครับ form major ผมก็จะมองแค่ตรงนี้ เดี๋ยวทำ backing track ปะไว้ให้นะครับ มี D minor ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คือแนะนำอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเยอะเกินก็คือเรากรุ๊ปได้เราจับจังหวะตรงไหนจังหวะตรงที่กระเดื่องตึก โต๊ะ ตึกตึก มันเป็น syncopation กระตุกก็ได้ตึก โต๊ะ ตึกตึก โต๊ะ มันก็จะไปโซโล่ได้แค่นั้นเองนะครับที่ง่ายๆเราซ้อมบ่อยๆนะครับนี่เป็นการแค่แนะนำในเรื่องของลายตัว ทำ signature หรือจังหวะในบทเพลงเนี่ยว่ามันเป็นคิดง่ายๆคือมันเป็นจังหวะกระตุกอะไรเงี้ยสามพยางค์กระตุกเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้ครบแค่นั้นเองเพลงพวกนี้ฟังก็คือ ดูที่ hi-hat บางทีผมดูที่ hi-hat นะมีเบา เห็นไหมฮะ ประมาณนี้มันทำให้ จังหวะหัวใจเรามัน slow ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการแนะนำ กรุ๊ปเพลง ไม่ต้องรู้ว่าเราคบแบบไหนของพี่ๆวง ETC นะครับก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะครับให้ลองฝึกก่อนแล้วก็ลองจับในเรื่องของการแกะของตัว เพลงนะครับแค่นั้นเองนะครับ ว่าโน้ตมันไปทางไหนคอร์ดไปทางไหนให้มองไปทางไหนแค่นั้นเองผมมองเป็น major กับ minor แค่นั้นครับ นะครับโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ